สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคลิปนี้ของผมเลยนะครับ คือขออนุญาตเกริ่นสักหน่อยนะครับ ตัวผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมของค่ายนี้มาก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact Honkai Impact 3 หรือแม้กระทั่งเกมนี้เอง Honkai Star Rail ตอนช่วง closed beta ผมก็ไม่ได้เล่นนะ เอาง่ายว่าผมอะเริ่มเกมนี้จากศูนย์เลยครับ เอาละผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปผม คลิปนี้ผมจะมาแค่แนะนำเรื่อง tier list ของตัวละครและเตือนบางอย่าง ไม่ได้มาจัด tier list ตัวละครนะครับ เพราะอย่างที่บอกข้างต้นคือตัวผมนั้นไม่เคยเล่นเกมนี้เลย แม้กระทั่งช่วง closed beta ครับ ดังนั้น ผมไม่สามารถจัด tier list ตัวละครได้ ถ้าไม่ได้ลองจับและเล่นจริง หรือหา skill ล่วงหน้า และอีกอย่างคือมีช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องแล้ว ที่เขาจัด tier list ให้แล้วครับ คุณรู้ไหมว่าการมี tier list ตัวละครนั้นมีไว้ทำไม สำหรับผมนะคิดออกได้ 2 อย่างคือ 1. เพื่อให้รู้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ผมว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้กันหมด 2. เพื่อเป็นแหล่งอ้างอิงให้พ่อค้าแม่ค้าขาย ID ประมาณว่าเปิดตัวได้ SSR เยอะ ก็จะขายได้ราคาดี เน้นจำนวนเยอะไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำอย่างแรกเลยคือ 1. Tier list ไม่ใช่ทุกอย่างและตัวรองๆแล้วก็ใช้ทดแทนกันได้ครับ ผมสังเกตพฤติกรรมของคนเล่นเกมที่มีการเปิดกาชาหาตัวละครนะ รวมถึงตัวผมด้วยแหละในบางเกม เวลาเปิดมาได้ตัว SSR หรือตัว rare ตัวทองจะเรียกอะไรก็ตามแต่ ก็จะซีเรียสมากครับ แบบกูไม่ผ่านด่านกูเล่นยากกูเริ่มต้นยากอะไรประมาณนี้ ผมอยากจะบอกว่า ตัวรองๆมันก็ใช้ได้ครับ ถ้าคุณไม่ได้อวยตัวนั้นนะ เกมแทบทุกเกมมักจะมีตัว skill คล้ายกัน แต่ อาจอ่อนกว่าสำหรับตัวระดับ SSR ในบางด้าน อาจเป็นเรื่อง status หรือ passive ตัวละคร ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆเลย เอาเกมนี้นี่แหละครับ ตัวละครชื่อไบลู ตัวระดับ 5 ดาวกับนาตาชาตัวระดับ 4 ดาว ไบลูมี skill heal จะเพิ่มเลือดเป้าหมายเดียว 8 16 และ 18% ตามจำนวนเลือดสูงสุดของไบลู ส่วนตัวนาตาชานั้นมี skill heal เช่นกัน จะเพิ่มเลือด 9 15 16%ตามจำนวนเลือดสูงสุดของนาตาชา ถึงแม้ดูตัวเลขแล้วดูไบลูจะดูเหมือนฮิวแรงกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ฮิวแรงกว่านาตาชามากมายนัก สิ่งที่ผมจะสื่อคือถ้าตัวไบลูไม่ใช่ตัวอวย ก็สามารถใช้ตัวรองแทนได้อย่างนาตาชา และช่วยเราประหยัดทรัพยากรในการเปิดกาชาด้วยครับ เช่น สมมติตู้ที่กำลังจะถึงนี้เป็นตู้ของตัวไบลูนะ แต่ตู้หน้าถัดไปดันเป็นตู้ตัวของเรา หรือเป็นตัวที่ต้องเปิดหายได้ เราก็ลองทรัพยากรที่ใช้เปิดกาชา ข้ามตู้ตัวไบลูไป และไปเปิดตัวที่เราอวยหรือตัวที่เราใช้งานแน่ๆดีกว่า ใช้ตัวระดับ4ดาวทดแทนไปก่อนได้ครับ 2. Tier list มั่ว อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจอน้อยมากคนที่จัด tier list มั่วเนี่ยส่วนใหญ่ท่านที่ผมสังเกตและลองศึกษาเองก็เก่งตาม tier list ที่เขาจัดให้จริงๆแหละ แต่ มันก็มีนะ tier list มั่ว เอานิยามความเห็นของผมก่อนแล้วกัน tier list มั่วเนี่ยหมายถึงก็คือ ตัวเก่งแต่ถูกจัดว่ากาก ตัวกากแต่ถูกจัดว่าเก่ง เอาที่เห็นได้ชัดเลยนะ และผมก็เล่นเกมนั้นด้วย นั่นก็คือเกมนิเกะครับ ช่วงนิเกะเปิดใหม่ๆนั้น tier list ค่อนข้างมั่วนะ และไม่ค่อยตรงหลายๆตัวครับอย่างเช่นผมเจอตัวไว้ตัวหนึ่งของผม ผมไปอ่าน skill มาอ่านและวิเคราะห์ แล้วคิดว่านี่มันตัวระดับ TS เลยนี่หว่า เทียบ skill ต่อ skill แล้วอีกตัวที่ได้ TS ดูอ่อนกว่าชัดเจนครับ ตัวไว้ผมนั้นได้แค่ tier B แต่ผมเชื่อความคิดตัวเองนะสรุปว่าไปไปมาๆตัวนั้นเป็นตัวที่เก่งจริง damage เยอะกว่าตัว TS หลายๆตัวเลย และคราวหลัง จากที่เกมเริ่มนิ่งแล้วเริ่มแก้ bug ตัวนี้ก็กลายเป็นตัว TS แล้วครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ สรุปแล้วเรื่อง tier list เนี่ยมันสำคัญไหมมันก็สำคัญนะสำหรับคนที่ซีเรียส และมันอาจจะไม่สำคัญเลยถ้าคุณเป็นพวกชอบอวยตัวละครครับ คือขึ้นชื่อว่าอวยแล้วถูกชะตาจะเก่งไม่เก่งเราไม่สนใจถูกใช่ไหมครับ ยังไงไงเราก็ใช้อยู่ดี ในฐานะที่ผมชอบเล่นเกมเปิดใหม่ๆเนี่ย และดู tier list ตัวละครด้วย แค่อยากจะแนะนำและเตือนนิดนึงว่าลองอ่าน skill ตัวละครดูก่อนครับว่ามันเข้ากับทีมเราไหม และดูให้ดีๆว่าตัวนั้นเก่งจริงหรือไม่ครับ ขอบคุณครับ